อย่าให้เหตุการณ์มันเหล่านี้มันเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นถ้าเราแพ้จริงเนี่ยครับคนที่ต้องรับผิดชอบ ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีปิดเหมืองทองอัคราในสมัยนั้นหลักมันมีจากการสร้างผลกระทบให้กับประชาชนนะครับจนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงต่อต้านนะครับในพื้นที่แต่ปรากฏว่าตอนหลังเขาแก้ปัญหาต่างๆจนแล้วเสร็จนะครับและยืนยันจะสามารถเปิดและจะไม่สร้างปัญหาอีกและชาวบ้านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆยอมรับ จบนะครับนี่คือ กลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองแต่อย่างไรก็ตามต้องดูการเปิดตอนนี้เขาเปิดแถลงแล้วนั่นหมายความว่าก็เป็นกระบวนการต่อไปที่รัฐบาลจะเปิดและเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการความขัดแย้งระหว่างไทยกับออสเตรเลียก็จะยุติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของเหมืองทองอัครานะครับหรือ King's Gate นะครับซึ่งเป็นเหมืองทองที่มีข้อพิพาทมาตั้งแต่ช่วงการรัฐประหารปี 2557 ที่รัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับตอนนั้นได้ออกคำสั่งตามมาตรา 44 ให้ระงับ โครงการดังกล่าวนะครับซึ่งมีปัญหามายาวนานแหละเนื่องจากสาเหตุหลักๆมาจากชาวบ้าน เกิดความเดือดร้อน นะครับทำให้ร่างกายนั้นมีผลกระทบ นะฮะจากเรื่องของการทำเหมืองทองจนเป็นที่มาของการปิดเหมืองทองต่อมามีการไปฟ้องร้องอนุญาโตตุลาการตอนนี้ปรากฏว่าเริ่มมีข่าวดี
ถ้า ไทยเรานะครับ ยินยอมตามนั้นจริงนะครับต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า คำชี้ขาดจะออกวันที่31ตุลาครับตรงนี้เป็นความมั่นใจของคิงเกตว่าจะได้รับตามตอบสนอง ซึ่งเป็นข้อตกลงที่เป็นข้อยุติ ถ้ามันไปปรากฏอยู่ในคำชี้ขาดจริงนะครับประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเสียหายอย่างมหาศาล เป็นการประนีประนอมก็จริงนะครับแต่ เราเอาทรัพย์สมบัติเอาสิ่งที่มีค่าของประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นสมบัติของพี่น้องประชาชนเป็นสมบัติของชาติไปแลก กับความผิดพลาดของ ตัวเองของคสช.นะครับไม่ว่าจะออกด้านไหนนะครับ ออกในความประนีประนอมก็เสียหายอย่างมหาศาลหรือ ถ้าอนุญาโตตุลาการตัดสินว่าแพ้ เราก็ต้องชดใช้ เราตรงนี้หมายถึงราชอาณาจักรไทยนะครับไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่รัฐบาลไทย เราต้องชดใช้เพราะเป็นไปตาม อนุสัญญาว่าด้วยข้อตกลงระหว่างประเทศที่เราไปเซ็นรับรองเอาไว้นะครับต้องปฏิบัติตามคำตัดสินชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ อนุสัญญานี้เกิดตั้งแต่ปี 1958 ครับเราเรียกว่า New York Convention อนุสัญญานิวยอร์กว่าด้วยการยอมรับและการปฏิบัติตาม ข้อชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการไม่ปฏิบัติไม่ได้ครับ ไม่ปฏิบัติไม่ได้ ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือว่า สิ่งที่มันนอกเหนือข้อพิพาทเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลต่อการนำสู่ปฏิบัติ บังคับใช้ภายในประเทศ ซึ่ง พวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะร้องคัดค้านได้ อย่าให้เหตุการณ์มันเหล่านี้มันเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นถ้าเราแพ้จริงเนี่ยครับคนที่ต้องรับผิดชอบ ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าคุณใช้ กฎหมาย ที่ไม่เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศไม่เป็นที่ยอมรับสากลในการปิดเหมืองเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง นะครับส่วนความเสียหายจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวท่านสสจิรพรจะนำเสนอในประเด็นนี้สุดท้ายครับทรัพย์สมบัติของชาติครับ ทรัพย์สมบัติของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ของประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาทรัพย์สมบัติชาติไปแลก กับความผิดพลาดของตัวเองไม่ได้ครับ
ได้เปิดโปงพฤติกรรมของรัฐบาลในการที่พยายามที่จะเอาทรัพยากรประเทศเอาทรัพย์สินของชาติไปเจรจาแลกเปลี่ยนเพื่อให้มีการยอมความ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะมีการขอเลื่อนการขอคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการออกไปและระหว่างนั้นได้มีการ เจรจาระหว่างไทยกับบริษัท Kingsgate ซึ่งดิฉันต้องเรียนนะคะว่ากรณีเหมืองทองอัคราเป็น เรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนไทยทั้งประเทศแต่ที่ผ่านมา ทางฝากฝั่งรัฐบาลเองแทบไม่เคยออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อชี้แจงกับประชาชนตรงกันข้ามค่ะกลับพยายามที่จะปกปิดเป็นความลับสุดยอดแม้กระทั่งความคืบหน้าที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ทราบว่าจะมีคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการออกมาในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับทราบจากรายงานของทางบริษัท Kingsgate ซึ่งเป็นคู่กรณีของประเทศไทย กรณีเหมืองทองอัคราค่ะถ้าถามถึงว่าสถานการณ์ในตอนนี้ ประเทศไทย อยู่ในภาวะแบบไหนดิฉันต้องเรียนว่าประเทศไทยตกอยู่ในภาวะที่แพ้คดีก็เสียหายเจรจาก็เสียเปรียบค่ะ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นเพราะว่า ถ้าประเทศไทยแพ้คดีเราต้องจ่ายในสิ่งที่หลายคนเรียกว่าค่าโง่เป็นจำนวนมหาศาล คิดเป็นเงินไทย ไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้านบาทเศษ และนี่เป็นมูลค่านะคะที่เราได้ คำนวณโดยการไปเทียบเคียงกั ของกรณีการเวนคืนเหมืองทองที่ประเทศเวเนซุเอลา หากผลการตัดสินออกมา เป็นไปตามที่คาดการณ์คือมีการเอาสมบัติของชาติไปแลกเปลี่ยนเพื่อชดใช้ความผิด ให้กับตนเองพรรคเพื่อไทยค่ะจะนำรายชื่อที่มีการลงชื่อนี้แล้วก็เราจะยื่นคัดค้านต่อศาลอย่างแน่นอน ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะได้ร่วมกันติดตามประเด็นเหมืองทองอัคราไปด้วยกันค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์ผลการเจรจานะครับระหว่างไทยกับคิงเกตซึ่งของประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นบวกเตรียมพร้อมเปิดเหมืองทองอัคราอีกรอบหนึ่งบริษัทอัครา รีเซอร์เซลส์นะครับผู้ ถือสัมปทานแร่เหมืองทองคำนะฮะระบุรัฐบาลไทยและคิงเกตมีข้อตกลงร่วมกันขอให้อนุญาโตตุลาการเลื่อนการตัดสินชี้ขาดเป็นชี้ขาดเมื่อ 31 ตุลาคม 2565 เนื่องจากการเจรจาทั้งสองฝ่ายมีแนวโน้มทิศทางที่ดี พร้อมยึดประโยชน์สูงสุดของประเทศยืนยัน เหมืองทองอัคราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับมั่นใจ สร้างงานนะครับสร้างเศรษฐกิจชุมชนแจงพร้อมดำเนินการงานหากผลการเจรจาได้ผลกลับมาเปิดเหมืองทองนะครับ ระหว่างการเจรจาหาข้อยุติเรื่องข้อพิพาทนะครับเรื่องของเหมืองทองอัคราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับบริษัทคิงเกตนะครับ Consolidated Limited หรือ King Gate ผู้ถือ หุ้นใหญ่บริษัทอัครา รีซอร์สเซลส์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ถือสัมปทานเหมืองทองคำ จังหวัด พิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศแต่ปรากฏว่ามีข่าวลือสะพัดทำให้เหมืองทองอัคราเกรงว่าข้อมูลบางส่วนอาจจะมีการเผยแพร่ออกไป โดยผิดไปจาก เจตนารมณ์ของการเจรจาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประชาชนไทยได้เช่นกันนะครับ นายเชิดศักดิ์ อัตตารุณนะครับผู้จัดการทั่วไปนะครับของฝ่ายประสานงานกิจการภายนอกของบริษัทอัคราระบุว่าบริษัทต้องการชี้แจงเกี่ยวกับประเด็น ที่เกิดขึ้นว่าข้อเท็จจริงในการดำเนินการของบริษัทไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพนะครับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วมายืนยัน <coughs> และยังมีเอกสารวิชาการที่จัดทำโดยคณะบุคคลและ หน่วยงานที่กลางที่สนับสนุนความเป็นจริงเป็นจำนวนมากรวมทั้งยอมรับนะครับการยอมรับของประชาชนรอบเหมืองที่แท้จริงต้องการให้บริษัทกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้บริษัทยืนยันว่าได้ดำเนินธุรกิจตามมาตรการสากลนะครับภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องและยึดหลักธรรมาภิบาลที่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยหวังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างงานสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่เพื่อประโยชน์ของชุมชนและประเทศขอให้มั่นใจ ให้สังคมมั่นใจว่าการเจรจาระหว่างไทยอยู่บนพื้นฐานการให้ความ เคารพสิทธิของประชาชน และประเทศไม่มีการรับหรือเรียกร้องผลประโยชน์นอกเหนือกฎหมายหรือไม่เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย นะครับอันการเจรจาได้มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แต่เป็นการเจรจาตามสิทธิที่บริษัทนะครับประเทศชาติควรได้รับตามกฎหมาย พร้อมปรับความเข้าใจกระบวนการดำเนินการที่มี ประสิทธิผลตามกฎหมายรวมถึงนะครับการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับรอบเหมืองในความปลอดภัยด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมและประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเนื่องใน ท้องถิ่นนะครับอำเภอและจังหวัดใกล้เคียง นะครับบริษัทเขาบอกว่ายังพร้อมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ไทย และเป็นให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายนะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้มีการบิดเบือนข้อมูลจากข้อเท็จจริง และบริษัทขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางราชการนะครับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ประชาชนรอบเหมืองฮะที่ยืนหยัดเดินหน้าร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดอย่างไร ก็ดีการเจรจานั้นสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางที่ดีโดยทางบริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางและขั้นตอนต่างๆที่จำเป็นจะต้องเปิดเหมืองทองอัครานะครับอีกครั้งเช่นการซ่อมบำรุงเครื่องจักรปรับปรุงโรงงานการจ้างงานการทำสัญญาต่างๆเป็นต้นแต่ถ้าไม่สามารถยุติข้อตกลงได้ก็เป็นไปตามการชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการที่ทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามต่อไปนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ถ้าหากนำมาวิเคราะห์คงเห็นว่าเกิดการเจรจาเกิดขึ้นแต่ประเด็น ก่อนหน้านี้ <coughs> เพื่อไทย พรรคของทักษิณ นะฮะออกมาโหมกระพือเรื่องของเหมืองทองอัครา ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าประเทศไทยต้องเสียเงินนะครับค่าปรับให้กับเหมืองทองอัคราถึง 20,000 ล้านบาทแล้วก็มีการกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าเคยพูดว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนั่นหมายถึงพลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบ ต่อมาพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการปล่อยข่าว <coughs> บอกว่ามีการให้สัมปทานนับแสนไร่เพื่อให้เหมืองทองอัครานั้นเข้ามาทำการตรวจสอบเหมืองทองในประเทศไทยแต่ในเชิงงานสังเคราะห์หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่า เรื่องของ เหมืองทองอัคราเนี่ย นะครับวิธีการง่ายมากใช้กลยุทธ์ game theory นะครับทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การเจรจาต่อรอง นะครับถ้าเขายุติ ปัญหา <coughs> ที่สร้างผลกระทบกับชาวบ้านได้ ก็ให้กลับมา แต่การกลับมานั้นก็จะยุติทุกประการเลย นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ เหมืองทองอัคราซึ่งเป็นของออสเตรเลีย นะครับได้มีการฟ้องอนุญาโตตุลาการนะครับแต่ก่อนที่เขาจะฟ้องได้มีการทำประกันไว้ความเสียหายจากเหมืองทองอัคราที่เกิดขึ้น นะครับ ในทุกกรณี บริษัทประกันจะจ่ายผลประโยชน์ให้เหมืองทองอัคราซึ่งเขาได้รับผลประโยชน์ไปแล้วนะครับแต่ในเรื่องของการเจรจา นะครับมีการจ่ายเงินหลายร้อยล้านบาทนะไปสู้ในคดีดังกล่าวบนอนุญาโตตุลาการแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วบอกว่าวิธีการที่ง่ายมากเลยใช้กลยุทธ์การเจรจา ปรากฏว่าก็เกิดการเจรจาเกิดขึ้นนะและก่อนหน้านี้เหมืองทองอัคราก็บอกไว้นะครับบอกว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขของรัฐบาล นะครับและพร้อมที่จะทำการเจรจาและพร้อมที่จะถอนฟ้อง การเจรจาก็เริ่มดีขึ้นจนเป็นที่มาของการ เลื่อนอ่านคำพิพากษาและเป็นที่มาของการแถลงการของเมืองทองอัครา ก่อนหน้านี้พยายามฝ่ายค้านพยายามเอาประเด็นดังกล่าวมาเป็นประเด็นในการโจมตีรัฐบาลอย่างเต็มรูปแบบแต่ในเชิงสังเคราะห์บางทีเรื่องยากๆเราสามารถแก้ไขมันได้แต่ปัญหาของมันคืออะไร การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีปิดเหมืองทองอัคราในสมัยนั้นหลักมันมีจากการสร้างผลกระทบให้กับประชาชน นะครับจนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงต่อต้านนะครับในพื้นที่แต่ปรากฏว่าตอนหลังเขาแก้ปัญหาต่างๆจนแล้วเสร็จนะครับและยืนยันจะสามารถเปิดและจะไม่สร้างปัญหาอีกและชาวบ้านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆยอมรับ จบนะครับนี่คือ กลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองแต่อย่างไรก็ตามต้องรู้การเปิดตอนนี้เขาเปิดแถลงแล้วนั่นหมายความว่าก็เป็นกระบวนการต่อไปที่รัฐบาลจะเปิดและเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการความขัดแย้งระหว่างไทยกับออสเตรเลียก็จะยุติลงในทันทีนี่คือหลักการใช้อำนาจเรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงโดยมีหลักที่สำคัญแต่เป็นหลักทางทฤษฎีรัฐศาสตร์เรียกว่าทฤษฎีเกมเทอรี่หรือกลยุทธ์การต่อรองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าควานทอง
ปรองดองไฟทำดี สามัค คีอยู่สุมเย็น
เลืองระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรแปรปรีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ยิ่งใหญ่ในบุรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
โอ ย นอ โอ้ ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทย ถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าขวานทอง
ปรองดองไฟทั้งดี สามัคคี อยู่สุขเย็น
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็น บ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ยิ่งใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเชิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม